สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็พบกันเหมือนเดิมนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมก็ไม่ได้มาวิเคราะห์บอลให้ดูกันนานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก เดือนเมษายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์ในคู่ของอ่าแมนซิตี้นะครับผมพบกับลิเวอร์พูลนะครับคืนนี้นะครับผมเดือดๆเลยนะครับเป็นบอลถ้วยนะครับผม ผลการคำนวณนะครับก็วิเคราะห์ออกมาไว้แล้วนะครับผมก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมลิเวอร์พูลนะครับผมทีมเยือนนะครับผมมีอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสชนะส่วนเจ้าบ้านนะครับผมแมนซิตี้นะครับมีอยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับผมราคาวันนี้นะครับก็เป็นราคาเสมอนะครับผมไม่มีใครต่อรองนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แนะนำนะครับผมให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับ ก็แนะนำให้เล่นไปที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีเปอร์เซ็นต์การชนะที่มากกว่านิดหน่อยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะยิงกันไม่ขาดนะครับสำหรับคู่นี้ก็ลองไปวิเคราะห์เพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมไปได้นะครับผมแล้วเราก็มารอดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจโปรแกรมนะครับอยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันนะครับผมสเต็ปสามนะครับบอลชุดสามคู่นะครับผมแตกรัวๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับผมก็มาตามกันได้นะครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมกดเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ